ค่ะก็อยู่กับ คุณอาทิตย์ดาวสว่างนะคะ อยากให้ช่วยแชร์ความใจดีของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ อยากให้ช่วยเชิญชวนคนมาร่วมกันเกื้อกูลในสังคมอะค่ะ
อ๋อก็จากที่ได้ทำนะครับก็มีไป
ค่ะ
อะไรเขาเรียก บริจาคของ คนชราครับ
อ่าค่ะ
บ้านชราแล้วก็ บริจาคให้กับเด็ก
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันจะเป็นของทีมแล้วเราจะรวมเงินรวบรวมเงินที่เรามีเก็บได้มั่งอะไรบ้างของสโมสรเราจะไปทำร่วมกันให้อาหารมั่งให้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ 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 ก็อยากให้ช่วยเชิญชวนให้คนในสังคมร่วมกันเกื้อกูลนะคะ
ก็ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะไม่ต้องอะไรมากแค่มีน้ำใจให้แบบไม่ว่าจะ คนเด็กคนแก่ชราหรือว่ายังไงไม่ต้องรวยไม่ต้องมีเงินเยอะไม่ต้องอะไรแค่
ค่ะ
ทีละนิดคนละนิดคนละหน่อยก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็มาอยู่กับคุณบาสนะคะอยากจะให้คุณบาสช่วยแชร์ความใจดีของตัวเองค่ะ
ก็ความใจดีเหรอครับ โดยส่วนตัวผมชอบที่จะ บริจาคแบบเงินเล็กๆน้อยๆถึงจะเป็นเงินไม่มากก็ตามพวก
ค่ะ
กล่องบริจาคที่บางอยู่ตามที่สาธารณะที่แบบเขียนให้ ไปช่วย น้องๆหรือไปช่วยที่ไหนที่เขาลำบากอะไรเงี้ยก็ถ้าเห็นกล่องบริจาคนี้ก็จะชอบบริจาคอยู่ประจำครับ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะเยี่ยมเลยทีนี้อยากให้ช่วยชวนคนทั้งบ้านหรือทุกคนให้มาช่วยกันเกื้อกูลกันในสังคมอะค่ะ
ครับก็อยากจะฝากแล้วก็เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปแล้วก็พี่น้อง คนไทยทุกคนนะครับก็พวกเราคนไทยก็ถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่มันไม่เหลือบากกว่าแรงนะสิ่งไหนที่เราสามารถช่วยคนที่ด้อยกว่าเราได้ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ช่วยครับก็ผมว่ามันเป็นความสุขนะครับบางทีเรามีเงินหรือแบบอะไรเราก็ซื้อไม่ได้ครับที่เราเป็นผู้ให้น่าจะมีความสุขมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอยากจะให้พี่ช่วยแชร์ความใจดีของตัวเองอะค่ะ
พูดถึง <coughs> ความใจดีใช่ไหมครับคือเราเป็น ตัวแทนของ
ค่ะ
คนไทยคนหนึ่งที่ เชียร์นักกีฬา
ค่ะ
ทีมชาติก็ เราไปแต่ละที่แต่ละประเทศนี่เราควรจะ
ค่ะ
มีความ อารมณ์อร่วย
ค่ะ
เกี่ยวกับ entertain คนดูก็ดี
ค่ะ
หรือแม้กระทั่ง entertain ไม่ให้คนที่ เชียร์ร่วมกัน
ค่ะ
ออกปฏิกิริยาไม่ดี
อืมค่ะ
คือไม่ออกคำพูดที่ไม่สุภาพ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำในบางวิธีการเชียร์แล้วก็อยากจะให้
ค่ะ
คนที่กำลังจะ เป็นคนใจดีเนี่ย
ค่ะ
เดินตามรอยสิ่งที่เราได้ทำกันมาตั้งแต่แรกๆจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะโอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาอยู่กับพี่ๆนะคะอยากให้พี่ๆช่วยแชร์ความใจดีของตัวเองอะค่ะแล้วก็อยากให้ช่วยพูดเชิญชวนให้คนในสังคมออกมาทำความดีกันเยอะๆอะค่ะ
ครับผมความใจดีก็คือว่าการที่เรามาเป็นกองเชียร์แบบนี้เราก็มาเสียสละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ คล้ายๆเหมือนกับจิตอาสาอย่างหนึ่งนะครับที่เรา
ค่ะ
ใจดีไปเชียร์
ค่ะ
นักกีฬาทุกๆทุกๆประเภท
ค่ะ
ครับแล้วก็สละเวลาไปเชียร์ไปทุ่มเทให้กำลังใจกับ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆนักกีฬา ครับให้พี่สามารถพูดบ้างเลยพี่สามารถ
ได้ค่ะ
เขาบอกว่าเสียเหงื่อให้กับกีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้กับยาเสพติด
ค่ะ อ่า
อ๋อ
สิ่งไหนไม่ดีเราอย่าไปทำสิ่งดีๆเรามาทำเรามาเชียร์กีฬา
ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
และมาเล่นกีฬา
ครับ
ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เราจะแชร์ว่านี่สิ่งที่ผมทำมานี่ผมได้ไปทั่วโลกเพราะผมเสียสละ
เพราะเรา
ค่ะ
และก็ช่วยสังคมตลอดมา
ใช่
ขอแชร์ให้ทุกๆคนนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็ช่วงปองดองสามัคคีกัน
ครับ
คนไทยรักกันดีที่สุด
กีฬาคือสามัคคีคือความสามัคคี
กีฬานี่ทำให้สามัคคีครับกองเชียร์ก็จะทำความสนุกให้กันทุกคนครับในประเทศไทยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชียร์ที่ไหน